สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันนี้ทนายอยากจะมาพูดถึงประเด็น เรื่องว่าเจ้าอาวาสเป็นเจ้าพนักงานตามพรบสงฆ์หรือเปล่าหรือไม่นะฮะซึ่งทนายก็พยายามชี้แจงมาหลายครั้งแล้วว่า มีฎีกาโดยเฉพาะทนายยกฎีกาสองห้าเก้าปีศูนย์เก้า มายืนยันว่า เจ้าอาวาสเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าพนักงาน แต่ว่าก็มีหลายคนนะครับคอมเมนต์มาว่าเป็นเป็นพยายามให้เป็นเพื่อจะได้ให้เหมือนกับ ถูกตั้งข้อหาได้ง่ายแล้วก็รับโทษหนักขึ้นโดยอ้างว่า ได้รับเงินพระเจ้าอาวาสได้รับเงินนิตยภักนะฮะซึ่งเป็นเงินนิดเดียว ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้คนที่อาจจะมีอคติ โดยเฉพาะกับ หลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุ พระอาจารย์คึกฤทธิ์วัดนาป่าพงนะครับได้ทราบแล้วก็สบายใจได้นะครับ เพราะว่าแต่ละวัดเนี่ยก็น่าจะมีนักกฎหมายก็ไปค้นฎีกาเพื่อจะเป็นแนวทางในการต่อสู้คดีและไอ้เรื่องเป็นเจ้าพนักงานหรือไม่เป็นเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทำไม่เป็น ในคดียักยอกก็ต้องมีผู้เสียหาย ไอ้คดีฉ้อโกงอะไรนี่ต้องมีผู้เสียหายส่วนคดีในวัดถ้าถ้ามันไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานเนี่ยอยู่ดีๆตำรวจเขาจะมา เข้าไปดำเนินการโดยอ้างว่าเข้าไปสืบสวนสอบสวนแล้วก็จะเป็นผู้เสียหายเสียเองโดยอาศัยอำนาจตามประมวลกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำไม่ได้นะครับดังนั้น เรื่องที่เจ้าอาวาสจะเป็นหรือไม่เป็นเจ้าพนักงานเนี่ยมันเป็นเรื่องใน สำคัญในการต่อสู้คดีอันดับต้นๆเลยนะครับอันดับต้นๆแล้วก็เป็นเหตุที่ ถ้าถูกตั้งข้อหาว่าเป็นเจ้าพนักงานแต่ศาลบอกว่ามันไม่เป็นข้อหาที่ถูกตั้งเนี่ยอย่างหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทเนี่ยที่โดนตั้งหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยยกฟ้องเลยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากเนี่ยนะฮะโอเคครับอันนั้น ส่วนทนายของวัดทนายของหลวงพ่ออลงกตหรือหลวงพ่อคึกฤทธิ์ท่านจะไปต่อสู้ยังไงก็เป็นเรื่องของท่าน แต่ในเชิงกฎหมายทนายก็ในฐานะเป็นผู้รู้ก็ต้องมาพูดไปเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทั้งกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไปกล่าวหาแล้วก็ทั้งกับพระที่ถูกกล่าวหา โอเค ฎีกาสองห้าเก้าปีศูนย์เก้านะครับเป็นฎีกาย่อซึ่งง่ายนะครับท่านลองฟังดูท่านจะเข้าใจนะครับ แม้ว่าพรบสงฆ์สองพันห้าร้อยห้า วงเล็บสี่สิบห้านะครับ จะบัญญัติให้ถือว่า พระภิกษุ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในการปกครองคณะสงฆ์ เป็นเจ้าพนักงาน ตามความในประมวลกฎหมายอาญาก็ดี นะ ก็มีแต่เพียงอำนาจสอบสวนอธิกรณ์ และสั่งลงโทษพระภิกษุ ผู้ล่วงละเมิดพระธรรมวินัยเท่านั้น หามีอำนาจรับแจ้งความเกี่ยวกับการกระทำความผิดอาญา และ มีอำนาจสืบสวนสอบสวนคดีอาญาไม่ ก็คือไม่มีอำนาจรับแจ้งความไม่มีอำนาจเกี่ยวกับการกระทำความผิดอาญาไม่มีอำนาจสืบสวนสอบสวน ฉะนั้นนะครับ จึงไม่ใช่เจ้าพนักงาน ผู้มีอำนาจหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเจ็ดสามกับหนึ่งเจ็ดสี่ยังไงเนี่ยครับ ชัดเจนไหมครับ นะครับไม่ชัดเจนก็ฟังหลายๆครั้ง ดังนั้นเมื่อมีผู้โต้แย้งมาเพื่อให้ความสบายใจมันไม่ได้มีฎีกาเดียวนะครับมันยังมีฎีกา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับตามฎีกาที่ เจ็ดห้าสี่ศูนย์ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ อันนี้นะครับก็สรุปว่า จำเลยเนี่ย ถูกฟ้องก็คือเคยเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ ในอยู่ระหว่างตำแหน่งก็โดนเล่นงานแล้วก็ออกไปแล้วนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยทางตำรวจเขาได้ฟ้องแล้วทางวัดเนี่ยก็ขอเข้ามาเป็นโจทก์ร่วม นะฮะ แล้วก็จำเลยอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยเขาก็สู้ว่าการสอบสวนอะไรมันไม่ชอบอะไรทำนองนั้นนะครับเดี๋ยวเราฟังดูแล้วกันนะครับ แม้จำเลยแม้จำเลยนะครับก็คือแม้อดีตเจ้าอาวาสเนี่ย จะเป็นเจ้าอาวาสของโจทก์ร่วมนะครับนะครับ จำเลยนะครับในขณะที่ถูกฟ้องเป็นเป็นจำเลย <coughs> แม้จะเคยเนี่ย <coughs> เป็นเจ้าอาวาสของโจทก์ร่วมนะฮะ ได้รับเงินเดือนประจำที่เรียกว่านิตยภักจากเงินงบประมาณของรัฐชัดเจนนะฮะได้รับเงินจากงบประมาณของรัฐแต่ผู้ที่ได้รับเงินประจำนะแต่ผู้ที่ได้รับเงินประจำจะถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตามมาตราสี่แห่งพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะ อ้างไปถึงตรงนั้นเลยครับ ต้องเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ชัดเจนนะครับ ผู้ที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องเป็นข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นนะต้องเป็นสามอย่างนะครับการเมืองข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ซึ่งเจ้าอาวาสไม่ได้อยู่ความหมายของเจ้าพนักงานนี้นะครับชัดเจนนะครับอันนี้อธิบายมานะครับ ดังนั้นนี่นะครับไอ้พวกที่พยายามที่ดึงเจ้าอาวาสเนี่ยเข้าไปเป็นเจ้าพนักงานเนี่ย ทนายก็ไม่รู้ว่าเขาเขาเขาไม่เข้าใจกฎหมายไหม หรือซึ่งบางคนก็เป็นนักกฎหมายบางคนก็ไม่ได้เป็นนักกฎหมายนะครับก็พยายามที่จะมาเพราะว่าตอนนี้มีคนเอาความรู้ของทนายไปเขียนเยอะเลยครับว่า เจ้าอาวาสไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานเจ้าอาวาสไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานจะมาแต่งมาตั้งข้อหาในเรื่องของเป็นเจ้าพนักงานไม่ได้ ก็ยังมีบางคนนะครับเขาก็พยายาม บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเป็นต้องเป็นอ้างเงินนิตยภัตบ้างอ้างนู่นอ้างนี่บ้าง ดังนั้นคลิปนี้มันจะเป็นคลิปชัดเจนนะครับและคำพิพากษาฎีกาก็ไปค้นกันได้นะครับ อ่าย่อๆนะอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ยังมีสรุปอีกอันหนึ่งครับว่าวัดจึงหาใช่เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารราชการแผ่นดินนะครับการบริหารราชการแผ่นดินก็เป็นเรื่องหนึ่งวัดก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับดังนั้นพระภิกษุที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในการปกครองสงฆ์ นะฮะ ก็เจ้าอาวาสก็ได้รับการแต่งตั้งให้การให้ให้ดำรงตำแหน่งการปกครองสงฆ์ไม่ว่าจะตำแหน่งเจ้าอาวาสเขียนชัดนะครับไม่ว่าจะตำแหน่งเจ้าอาวาสหรือตำแหน่งอื่นใดก็ตาม หรือตำแหน่งอื่นใดก็ตามจึงหาใช่อยู่ในความหมายของคำจำกัดความว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ ดังนั้นเนี่ยก็สรุปนะครับมันเป็นคำกฎหมายฟังได้อาจจะงงนิดหนึ่งสรุปว่า เจ้าอาวาสหรือพระภิกษุรูปใดนะครับไม่อยู่ในความหมายของคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คือสรุปก็คือไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ อันนี้นะครับเป็นข้อต่อสู้สำคัญเลยนะครับสำหรับ วัด นาป่าพงพระอาจารย์คึกฤทธิ์แล้วก็หลวงพ่ออลงกต วัดพระบาทน้ำพุ แต่ติดใจนิดนึงนะครับตอนนี้เรื่องของหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย ทำไมศิษย์จึงไม่ได้ออกมาขยับเขยื้อนเลยทำไมไม่ประกันตัวท่านออกมา ประกันออกมาครับ ท่านโดนคดีอย่างเงี้ยฎีกาออกมาอย่างเงี้ยมันสู้คดีง่าย ทนายฝึกหัดยังทำได้เลย แต่ทำไม ปล่อยให้ ท่านต้องอยู่ในเรือนจำทนายก็ยังงงงงแล้วก็งงนะครับ แต่โอเคครับหรือว่าทนายอาจจะ ไม่ได้ไปคิดไปก้าวล่วงนะครับเพราะว่าทนายยังไม่รู้ว่าทั้งสองวัดเนี่ย ทั้งอาจารย์อลงกตพระ อดีตพระอลงกตกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยปัจจุบันนี้ ได้แต่งตั้งใครให้เป็นไปต่อสู้เรื่องนี้ชัดเจนหรือเปล่าหรือเขากำลังมีแผนการอะไรซึ่งอาจจะคิดกันช้าหรือเปล่าทำให้ทนายเข้าไปยุ่งเรื่องนี้แต่ทนายเข้าไปยุ่งโดยไม่เจตนาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่หวังดีก็สรุปนะครับสรุปสองฎีกานะครับ ยืนยันแล้วว่า เจ้าอาวาสวัดไม่ใช่เจ้าพนักงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตามฎีกา โอเคครับจากทนายนิทัศน์ ประเสริฐนิติกุลสวัสดีทุกท่านครับ